เตรียมตัวนะครับ ราคาน้ำมันจะกลับมาแพงกันอีกรอบว่า โอเปกพลัสตัดสินใจครับ อะไรก็ไม่แน่นอน เลื่อนการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันออกไปอีกหนึ่งเดือนจนถึงสิ้นปี จับทิศทางลม อะไรจะเกิดขึ้นกับอเมริกากับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและเศรษฐกิจโลกนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยเวียดเจ็ตไทยแลนด์แคร์ทุกคนบนทุกไฟลท์ เตรียมตัวนะครับ ราคาน้ำมันจะกลับมาแพงกันอีกรอบว่า โอเปกพลัสตัดสินใจครับ อะไรก็ไม่แน่นอน เลื่อนการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันออกไปอีกหนึ่งเดือนจนถึงสิ้นปี จับทิศทางลม อะไรจะเกิดขึ้นกับอเมริกากับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและเศรษฐกิจโลกนะครับ ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกในสัปดาห์นี้จะมีความไม่แน่นอนสูงทีเดียวครับ และความผันผวนก็จะตามมาโดยเฉพาะเช้าวันนี้ เห็นไหมเราอยู่กันวันที่ สี่ พฤศจิกายนแล้วนะครับ ปรากฏว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดเอเชียเช้าวันนี้พุ่งแรงทีเดียวครับ ขึ้นไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ อ่ะ ผมรายงานให้ท่านผู้ชมทราบเลยนะครับ ราคาน้ำมันดิบในเม็กซ์นิวยอร์กสหรัฐซื้อขายกันที่ตลาดสิงคโปร์นะครับ เวลาในขณะนี้ของสิงคโปร์คือ เก้าโมงสามสิบห้า แต่ตอนนี้ที่เราไลฟ์ข่าวนี้เนี่ย แปดโมงสามสิบห้า เนี่ยนะครับ ขึ้นมาถึงเหรียญห้าเซนต์หรือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ทำให้ราคาน้ำมันดิบนิวยอร์กสหรัฐนั้นขึ้นเกิน เจ็ดสิบ เหรียญครั้งใหม่ในตลาดเอเชีย มาอยู่ที่ เจ็ดสิบ เหรียญห้าสิบสี่ เซนต์ต่อบาร์เรล เบรนท์อังกฤษทะเลเหนือซื้อขายกันที่สิงคโปร์สำหรับเช้าวันนี้ สี่ พฤศจิกายน ขึ้นเหรียญหกเซนต์ก็ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แพงนะฮะ ขึ้นมาแตะ เจ็ดสิบสี่ เหรียญสิบหก เซนต์ต่อบาร์เรล นี่เป็นราคาน้ำมันดิบที่ขึ้นต่อเนื่องจากเมื่อวันศุกร์ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคืนนี้เปิดการซื้อขายที่นิวยอร์กและราคาไปอย่างนี้ต่อเนี่ยจะกลายเป็นราคาน้ำมันดิบที่ขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ สี่ ติดต่อกันนะครับ ถามว่าทำไมเช้าวันนี้น้ำมันดิบในเอเชียถึงได้พุ่งสูงขนาดนี้ ข่าวออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือในการประชุมของกลุ่ม โอเปก Plus ที่จะมีขึ้นเนี่ยนะครับในช่วงปลายปีเนี่ยก็จะมีอีกรอบหนึ่งเป็นรอบส่งท้าย และก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณเดือนเศษๆมีการคาดการณ์ว่า กลุ่ม โอเปก Plus เนี่ยน่าจะมีการเพิ่มกำลังการผลิตอีกวันละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาร์เรลโดยเฉลี่ยของทั้งกลุ่มเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นในพฤศจิกายนหรือธันวาคมนี่คือข่าวที่มา แต่ปรากฏว่าข่าวออกมาเมื่อคืนเนี่ยนะครับกลุ่ม โอเปก Plus ตัดสินใจเลื่อนนะ เลื่อนการเพิ่มกำลังการผลิตไปเป็นธันวาคม ช้าไปอีกหนึ่งเดือนเต็มๆ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ไม่แน่นอนเกิดขึ้นครับ ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันนั้นตีตื้นกลับขึ้นมาสูงขึ้นทันทีในเช้าวันนี้นี่นะครับ และเป็นการเพิ่มขึ้นถึงมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำไป ตอนนี้ทุกคนก็จะมีความรู้สึกว่าอ้าวแม้แต่ โอเปก Plus เนี่ยก็ยังมองอะไรไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าสถานการณ์การบริโภคน้ำมันดิบในปีนี้เชื่อครับว่าแน่นอนว่ามันชะลอตัวแน่ แต่สิ่งที่เขากำลังห่วงต่อไปก็คืออะไรครับ นโยบายด้านพลังงานของยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของโลกก็คือสหรัฐอเมริกา ว่าตกลงแล้วจะเป็นยังไง จะเหมือนอย่างที่ไบเดนทำอยู่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเหมือนกับไบเดนก็แสดงว่าใครมาครับกามาลาแฮร์ริสมาถูกไหมฮะ แต่ถ้าไม่เหมือนกับไบเดนเลยเนี่ยคือใครมาครับ โดนัลด์ทรัมป์มาถูกไหมครับ ดังนั้นด้วยนโยบายพลังงานของทั้งสองค่ายก็ไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้ว ดังนั้นแล้วนี่นะครับสิ่งที่ตอนนี้เขากำลังจับตามองคือถ้าหากว่าผลของการเลือกตั้งประธานาประธานาธิบดีสหรัฐโดยเฉพาะผลการสำรวจที่เรียกว่า Popular Vote มหาชนที่เราได้เห็นกันทุกวันเนี่ยใครนำไม่นำไม่ห่างเนี่ยนะสมมตินะติ้งต่างนะคือถ้าผลสำรวจแล้วมันนำห่างขาดเลยเนี่ยนะครับไม่ว่าใครขาดแล้วก็ได้นะฮะอันนี้ก็พอมองออก แต่นั่นก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผลเลือกมหาชนไม่ได้เป็นตัวกำหนดนะฮะว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปเพราะมันขึ้นอยู่กับอะไรครับ คณะเลือกตั้ง Electoral Vote นั่นแหละครับกลุ่มนั้นนะคือกลุ่มที่เลือกประธานาธิบดีสหรัฐแท้จริง นะครับดังนั้นการตัดสินใจที่เขาชะลอไปหนึ่งเดือนคือเขาต้องการรอดูตรงนี้ฮะว่าในที่สุดแล้วหนึ่งนโยบายด้านพลังงานจะเป็นยังไงนะครับสองไอ้ไอ้ราคาน้ำมันดิบที่มันจะสะท้อนจากนโยบายพลังงานของประธานาธิบดีคนใหม่จะเป็นยังไงนะครับสามเขารู้ชัดครับว่าสถานการณ์ความคุกรุ่นของการรบไม่สิ้นสุดในตะวันออกกลางเนี่ยอาจจะยังมีต่อเนื่องแม้ว่าตอนนี้ดีนะฮะที่อิสราเอลไม่ได้มีความตั้งใจเป้าหมายใดๆเลยที่จะไปโจมตีแหล่งผลิตน้ำมันดิบหรือแหล่งนิวเคลียร์ของอิหร่านโจทย์นี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับก็เลยทำให้การตัดสินใจที่ชะลอไปหนึ่งเดือนเนี่ยดูจะปลอดภัยมากกว่า การชะลอไปอีกหนึ่งเดือนก็ทำให้ได้เห็นอะไรหลายอย่างนะครับว่าหนึ่งราคาน้ำมันตอบรับยังไงสองความต้องการใช้น้ำมันดิบจะเป็นยังไงต่อ สามนโยบายของการสนับสนุนราคาน้ำมันดิบและการผลักดันนโยบายด้านพลังงานระหว่างประเทศของเบอร์หนึ่งยักษ์ใหญ่จะเป็นยังไง สี่ จีนจะว่ายังไงเพราะอย่าลืมนะครับว่าจีนนั้นเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันดิบอันดับหนึ่งของโลกนะฮะ และนั่นก็คือนโยบายของเขาตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจของเขาซะด้วยซ้ำไปดังนั้นเช้าวันนี้เราจึงได้เห็นราคาน้ำมันดิบเนี่ยขึ้นไปเกินเจ็ดสิบดอลลาร์สหรัฐครั้งใหม่ในเอเชียของ ไนเม็กซ์นิวยอร์กสหรัฐดีไม่ดีนะครับสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมอาจจะเห็นราคาน้ำมันต้อนรับเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก็ได้สำหรับน้ำมันในประเทศไทยนะครับสถานการณ์แบบนี้จึงทำให้มีความรู้สึกว่าราคาน้ำมันดิบนั้นไม่แน่นอนซะแล้วล่ะครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนี้คงต้องตามติดกันพอสมควรนะครับส่วนแนวโน้มของราคาน้ำมันดิบที่จะจบในช่วงสิ้นปีนี้ยังคงมีหลายค่ายมองกันประมาณว่าเจ็ดสิบดอลลาร์โดยเฉลี่ยนะครับอาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนั้นต้องกลับมาดูด้วยซ้ำไปนะครับว่าการเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้นะฮะเรากำลังเห็นทิศทางทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังใกล้เคียงเข้าไปอยู่เรื่อยๆหวังว่าท่านผู้ชมจะติดตามเกี่ยวกับเรื่องของตรงนี้ได้อย่างชัดเจนกันต่อไปนะครับอ่ะ